เรียบร้อยครับ พันหลักน้อยหนอ ทำไมอุปสรรคเยอะจังหวะเวลาจะได้ปลาเนี่ย หลุดแล้ว หลุดเรียบร้อย โอ้ โอ้มาแล้วทัว ได้ทัวละตัวเล็กไปหน่อยเดี๋ยวโอเค ยกขึ้นไปเลย เล็กนะครับ ริวกิ ห้าสิบ เอฟ อ่าริวกิห้าสิบเอฟ นะครับ บันทึกภาพก่อน ปล่อยปลาครับ ไป ลงไม่ถึงละโยนเลยละกัน หนึ่งสองสาม กลับไปเลี้ยงลูกต่อ